เอาละครับ อาจารย์วรกฤษนะครับนี่สุภาพบุรุษสูงยาวเข่าดีครับทำหน้าที่ตัดสินคู่นี้ หุ่นยาวครับสาวๆเห็นแล้วอยากเอาไปทำพันธุ์ครับ <laughs> พันธุ์เกษตร ไม่ใช่พันธุ์พื้นเมืองครับ ดูครับหนุมานวันนี้ เจ้าภาพครับต้อนรับกันมาเยือนพี่น้องทางกันทารมนะครับ บ้านสวนฝ้ายครับผมก็เคยไป เยี่ยมค่ายมวยเมฆดำมาครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงโควิดระบาดก็ไปดู ค่ายนี้ก็มีนักมวยเก่งๆเยอะครับ ไอ้เจ้าเพชรริวจิก็ไปซ้อมอยู่ที่นั่นครับ เพชรนำโชค อีจันประมาณนี้ ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าหันมาสร้างรุ่นใหม่ๆขึ้นมาครับ สอสุทินพินโยนี่ก็แม่มีค่ายมวยแล้วนะครับลูกศิษย์ มีชื่อแล้วนะครับ สอสุทินพินโย <laughs> ชกที่บ้านเปื่อยด้วยนะครับวันที่ 21 นะครับ พี่นาเซียนค่ายบังไฟว่าสัน เอาทุกค่ายเลยครับสุทินพินโย พักก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ คู่ของเมืองทองกับอำนวยเดชนะครับคู่ต่อไปครับคู่จ่าฝูงวันนี้ครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็ไปที่อำเภอหนองขุ่นนะครับศาลหลักเมืองครับ วันนั้นก็จัดเอาไว้น่าดูนะครับ อำนวยเดชครับจะชกกับวันพิชิต เกียรติเชิงชายนะครับแล้วก็มีข้าวหอม สอสมหมายนะครับกับโชคดีเกียรติ กำลังดีนะครับ PK แสนชัยนั่นเองครับแล้วก็ฟ้าสังหารอุบลลำปางก่อสร้างครับจอมเก่านะครับ โอ้ขอบใจครับ ขอบใจเสียรถนะครับ มืออื่นมีมวยเจ้าอยู่บ่เสียรถ เป็นเดียววางไว้ที่ 10,500 นะครับ ทางด้านแหวนเพชรเก็บมาได้เลยนะครับ ขอบใจน้องรถนะครับจากศรีวิเชียรน้ำยืนนะครับ ดูแลพิธีกรอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับเสียรถ ในหลายๆศึก เอาละครับ ยกแรกผ่านไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับในกอไผ่ครับ ไม่มีหน่อไม้ก็ไม่เกิดครับเครือยานางก็ไม่มี ยกนี้ก็คงจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแหละครับในกอไผ่ <laughs> เอาละครับบวกหมัดเข้าไปครับทีหนึ่ง นี่ครับเจาะยางขว้างกระจกครับมาเป็นสูตรแล้วครับ ขวาเจอขวานะครับ หนุมานครับเจ้าภาพวันนี้ต้อนรับการมาเยือนของไอ้เจ้าเพชรสวนฝ้ายครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์เมฆจำ อาจารย์บันเทิงครับ นี่ครับต่อยหมัดเล่นเป้าใหญ่ไว้ก่อนครับ ออกมาขวาคล้องครับ อาจารย์วรกฤษแยกออกมา ดูว่าอาวุธใครจะดีกว่าครับนี่ยกสองเริ่มจะเห็นหนักๆกันแล้วครับ ลูกนี้ยังไม่เอาครับจังหวะไม่ให้ครับเพชรสวนฝ้าย เดี๋ยวซ้ายออกขวาออกนะครับแหมมวยสองกาดครับ เพชรสวนฝ้าย เอาละครับพักแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็วันที่ 24 นะครับกลางวันครับพี่น้องครับมวยกลางวันนี่อยู่ที่วัดป่าโมงใหญ่นะครับ เริ่ม 9 โมงเช้านะครับนักมวยไปให้ทันเวลานะครับ ก็มีอีธานเกียรติพัฒนพันธ์ครับนี่เป็นคู่รองครับมวยฝรั่ง เจอฟ้าสีทองสิทธิ์กุหลาบขาวนะครับ สิริมงคลสิทธิ์หม้อน้ำครับดาวรุ่งจากอำเภอพายุครับนี่ช่างถารู้จักดี ลูกศิษย์ช่างถาแล้วครับว่าจะเก่งแค่ไหนเจอยอดแสนชอโชคศิลาครับ ยอดแสนนี่ก็จอมเก๋าอันตรายจากเดชอุดมครับ คาเทอร์เกียรติธนพันธ์จะเจอกับซุปเปอร์บิ๊กนครเมืองเดชนะครับวันนี้ป่าวิชัย แจ้งข่าวมานะครับเพชรเมืองเดชสิทธิ์จาติกครับดาวรุ่งดวงใหม่ เจอซีอุยตุลา19ครับของนายกอนงการุณรัตน์แจ็คเกียรติพัฒนพันธ์เจอสายฟ้าสิทธิ์ลูกกล่อพร้อมคู่มวยดีๆเต็มรายการครับกลางวันพบกันที่วัดป่ามงใหญ่เดชอุดมนะครับ ส่วนกลางคืนในวันนั้นก็ไปต่อกันที่สว่างวีระวงศ์นะครับ ที่บ้านคำปาหลายนะครับสว่างวีระวงศ์เพราะฉะนั้น 24 มีทั้งกลางวันและกลางคืนครับ มาดูครับฝั่งแดงครับลูกศิษย์อาจารย์สนธยา หนุมานศิษย์สนธยาครับเจอกับลูกศิษย์ของเมฆดำมวยไทย จากกันทารมแล้วครับคู่นี้ โอ้โหแข่งเอานะครับ แต่ต่อยหนักทั้งคู่ครับคู่นี้ ดูว่าจะครบยกหรือเปล่าครับเล่นกันแบบนี้ อาจารย์วรกิจครับ สับต่อครับ เอาครับชาร์จเข้าไป เพชรสวนฝ้าย พยายามจะหักเทยังไม่ได้ครับ เอาละครับจะหักและตียังไม่ถนัดครับยังแข็งแรงอยู่ครับ เอาละครับนี่ครับโอ้โห อาวุธหนักแรงแล้วครับ ไอ้เจ้าเพชรสวนฝ้าย อาวุธหลากหลายครับมีแข้ง มีหมัด ดูครับว่าวันนี้หนุมานจะต้านอยู่ไหม นี่ครับหนุมานมีเข่ามาโต้มาสู้ครับ นี่ครับบวกหมัดเตะ โอ้โห แต่พระรามเดินดงมาเลยนะครับ เอาละครับเจอแข้งขวาต่อยโอ้โหหล่นเลยครับ โอ้ย หล่นเลยครับหนุมานครับแม่หมัดขวาครับโอ้ต้องดูภาพช้าครับรุ่งภูธร